สวัสดีครับ สวัสดี FC นันทวันทุกท่านและสวัสดี FC ช่องเสือร้ายทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่อู่ช่างแหยมเช่นเคยนะครับผม มา ติดตามผลงานนะครับ เห็นว่าเขายังมีอีกอย่างหนึ่งที่ยังซ่อมไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูครับ ไปกันเลยครับผมโอเคครับผมมาชมกันเลยนะครับ เหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ยัง ไม่เสร็จนะครับ นี่ครับผม ให้ดูใกล้ๆ ไอ้เกลียวน็อตที่ใส่ล้อตรงนี้มันหวานนะครับ หวาน ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ นี่ เขาเลยต้องถอดออกหมดนะครับ เราเลยต้องถอดออกนะครับ เห็นว่าจะไปซื้ออยู่ ไปดูอยู่ปราสาทนะครับ ถ้าปราสาทไม่มีก็จะวิ่งไปสุรินทร์ครับ อันนี้ก็ถอดออกมาเราก็จะ อัดจระบีพร้อมเลยนะครับ ในก็ถอดแล้วครับ ภายในนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เหลืออันเดียวนะครับ ถ้าเสร็จจากนี้ก็ได้กลับแล้วใช่ไหมพี่ปื๊ดนี่ เหลือตัวเดียวนี่ครับน็อตแล้วเราจะไปซื้อมาใส่นะครับผม โอเคครับผม ติดตามครับ
หนาวแล้ว
เมื่อคืนเป็นไงบ้างพี่เมื่อคืนนอนนี่ใช่ไหม
ครับ หนาวมากเลยครับไม่มีผู้สาวมาให้กอดครับ
ช่วงนี้ขาดความอบอุ่นบนนี่
ครับขาดเป็นปีแล้วครับ
นี่ พี่ปืนนะครับ คนขับรถหน่วย12ล้อนะครับแต่ตอนนี้เหมารวมไปเลยทั้ง10ล้อทั้ง12ล้อนะครับช่วงนี้แกนอนนี่นะครับ นอนตรงนี้แหละ โอเคครับติดตามครับวันนี้ว่างนะครับวันนี้ว่าง มา ดูช่างแยมซ่อม10ล้อเช่นเคยนะครับผม นี่รถหน่วยเราจอดอยู่นี่นะครับ ตอนนี้ลูกน้องเขาไปซื้ออะไรอยู่ที่ปราสาทนะครับ ถ้าไม่มีเขาจะกลับมานะครับ ผมจะได้พาเขาไปเองนะครับดูแล้วนี่ ครับรถหน่วยเราจอดอยู่นี่แหละ อันนี้เมื่อวานประมาณ ออกจากโกดัง ประมาณ 7-8 โมงนะครับ ตอนนี้ก็จอดอยู่นี่นะครับนี่ เป็นวันที่2นะครับพี่ปืนก็แกนอนอยู่นี่แหละครับเมื่อคืน นู่น โอเคครับเรามาติดตามชมเรื่อยๆนะครับมาชมช่างแหยมซ่อมนะครับผม โอเคครับติดตามครับผมจะให้ดูนะครับไอ้ตัวที่มัน หวานนะครับเกลียวมันหวานนี่ครับ ช่างแหยมให้ลูกน้องวิ่งไปซื้ออยู่ปราสาทไม่มีนะครับ สงสัยผมจะกับพี่ปื๊ด สงสัยจะได้ไปซื้อเองนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปนะครับผม ไปซื้อของก่อนนะครับผม ติดตามครับ นะครับตอนนี้พาพี่ปื๊ดไปซื้ออะไรนะครับสุรินทร์นะครับเรากำลังเดินทางไปนะครับผม มาพี่น้องนู่น วันนี้ขับรถให้พี่ปื๊ดนั่งครับให้เสียปื๊ด โอเคครับอยู่ข้างหลังครับไปแล้วครับ
นัดเป็นวันบ่
ครับ ตอนนี้เดินทางอยู่นะครับ มันอยู่ร้านตรงไหนนะพี่
ทางไปลำชี
ทางไปลำชีนะครับ
ใกล้ติดที่โรงน้ำแข็งวันอาทิตย์นั่นแหละ
อ๋อ แถวอยู่ทางไปลำชีนะครับเดี๋ยวพี่ปืนจะพาไปนะครับตอนนี้ถึงปราสาทนะครับเราจะไปซื้ออะไรใส่รถ10 ล้อนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวตัดภาพไปถึงหน้าร้านเลยครับมาแล้วครับมาถึงร้านแล้วครับมาอยู่สุรินทร์นะครับอันนี้พี่ปื๊ดจะมาพามาซื้ออะไรนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวพาเข้าไปในร้านนะครับผมติดตามครับ อันนี้มันชื่อร้านอะไรพี่
สยามอะไร
นี่ครับ สยามอะไรนะครับอยู่สุรินทร์นะครับพี่ปื๊ด
ซื้อในร้านนี้แหละประจำ
บอก
ร้านประจำ
ร้านประจำเลยใช่ไหมตอนนี้เราสั่งอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเขาไปหาให้ครับว่ามีไม่มีครับ โอเคครับผมติดตามครับ
ได้
อันนี้แกนเท่ากัน
ได้แล้วครับ
ถ้าเกินอันนี้เล็ก
อะไรเรา พอไหมนี่พี่ตัง
เหลือครับ
ตัวอีกตัวเท่าไหร่นี่พี่
เดี๋ยวดูก่อนว่าได้ไหมพี่เอาไหมนี่แกน นี่เล็กกว่านิดนึง
90 บาทครับ
เบอร์41นี่ไง แกนเล็ก
ที่
นี่ครับ
อันเนี้ย
อันนี้แกนใหญ่เนาะ
นี่ครับ ได้มาแล้วอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปเปลี่ยนกันนะครับผม เอาพี่เปิดขึ้นรถ ได้มาแล้ว อะไรครับ ครับเอามาซื้ออยู่สุรินทร์ซื้ออยู่ร้านนี้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวกลับไปอู่ช่างแย้มต่อนะครับไปครับผม นะครับ เอาเดินทางมาถึงแล้วไปซื้อของกลับมา ใส่ได้บ่วุนี่ คิดว่าได้บ่ครับ
ได้
อ๋อได้ ตัวนี้มันบ่ได้เหมือนกันเปเลยเพราะว่าเทียบมา
ไม่ได้ได้ยังไง
ตัวเทียบ อ๋อ ตอนนี้เรากำลังสิประกอบครับ มาเสียบตัวใดนะครับ
ไหนเทาะอันไหนบ้างอันไหนขาดนี่บ่
เนี่ยหนึ่งเนาะ นะอันหนึ่งครับสองละ ตัวนั้นครับนี่ สามตัวครับแล้วทำการเปลี่ยนนะครับ ไปซื้ออะไรอยู่สุรินทร์ผุนอยู่ปราสาทบ่มีครับผม ติดตามชมครับผมเรากำลังจะเปลี่ยนครับ ช่างกำลังจะทำการถอดโอเคครับจะให้เบื้องภายใน เสียทั้งหมด3ตัวนะครับ ช่างเขากำลังจะถอดออกนะครับ ช่างเขากำลังจะถอดออกไปซื้ออะไรมาครับเพิ่งมาถึงนะครับ3ตัวนะครับ ตัวละ100 กว่าบาทนะครับ ตัวละ100 กว่าบาท นะครับ เขาถอดแล้วครับจะทำการเปลี่ยนครับนี่ ออกแล้ว ตัวหนึ่งครับ เรียบร้อยเรียบร้อย บ่ได้ถอดง่ายๆเลยครับเด้อพี่น้อง ตอกออกอีกครับ น็อตมันหวานครับ ทำการเปลี่ยนครับ ล้อหน้า ฝั่งซ้าย3ตัว ของ รถหน่วย10ล้อนะครับนันทวัน โอเคครับผมติดตามชมครับเรากำลังจะประกอบนะครับตอนนี้ เรากำลังใส่ครับ ของใหม่ ตัวใหม่ครับตัวใหม่
นั่นแหละให้ เสีย10 ล้อนะครับ
นี่ครับอีก
คนนี้ไม่ธรรมดานะครับ
ตัว แรก ตัวที่สองเสีย3ตัว
รีวิว
น็อตไม่เท่ากันนะแต่ใช้ได้อยู่
ใช้ได้ครับ
เขาบอกว่าใช้ได้เลยเขาบอกขนาดมันไม่เท่ากันเฉยๆ โอเคครับติดตามรับชมครับ มาวิธีเบิ้งวิธี สร้างเขาใส่ครับ ต้องช่วยตอกนะครับตอก
ไปลงช่วยอีกก็ร่อนทายทอดสด
<laughs> บ่ลงช่วยอีก ฝุ่งจากๆเลยครับ เข้าแล้ว ตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้เข้าง่าย โอเคเรียบร้อย ย้ำหน่อยย้ำหน่อย โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราสีใส่เลยทีนี้ ครับโอเคครับ ใส่น็อตฝั่งข้างในเลยครับทีนี้ มาแล้วยิงเลย ตัวที่สอง สองตัวที่สามครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยยำอีกสักหน่อย โอเคครับใกล้จะเสร็จแล้วครับทีนี้เราจะทำการ ประกอบแล้วนี่ สร้างกำลังเอาใส่นะครับ กำลังจะเอาใส่นะครับ
ตัวไม่ออกเด้อ
น็อตหวาน3ตัวครับเราเปลี่ยนน็อตล้อนะครับ น็อตล้อ น็อตตัวนี้นะครับที่มันหวานครับเปลี่ยนออกแล้วครับ3ตัวล้อหน้า เปลี่ยนน็อตก็ถอดหลายอย่างนะครับ
ต้นหนาสัน
ถอดหลายอย่างเลย นี่ ที่ก็ถอด โอเคครับผมติดตามครับใส่ตัวครอบนะครับ
เบิก เบิกอย่างเดียว
มาเบิ่งนำกันครับผมโอเคครับมาครับมา ถึง ขั้นตอน ใส่ล้อแล้วครับ เสร็จจากนี้กลับโกดังแล้วคน มันมาตั้งแต่เมื่อวานครับ เดี๋ยวมาดูช่างเขาใส่ล้อกันนะครับ หน่วย10ล้อของเรานะครับ เอาเข้ามาทำที่อู่ช่างแย้มนะครับวันนี้เป็นวันที่2นะครับ น็อตหวานนะครับผมเพิ่งไปซื้อ อะไรอยู่ที่สุรินทร์มาใส่นะครับผม ติดตามรับชมกันเรื่อยๆนะครับผมมาแล้วยิงเลยนะครับใส่ครบหมดทุกตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องยิงนี่สร้างยิงแล้วครับ วันนี้ซ่อมบำรุงรถนะ โอเคครับ ตอนนี้ช่างก็ ใส่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับน็อต ล้อตรงนี้หวานนะครับ3ตัวเราทำการเปลี่ยนแล้วครับ เสร็จแล้วจะครอบอันนี้เข้าไปคืนนะครับผมนี่ครับผม โอเคครับผมเสร็จแล้วนะครับติดตามครับ พี่ปื๊ดจะได้กลับโกดังแล้วครับ เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว พี่ปืนของเราก็จะได้เข้าโกดังแล้วครับ มาอยู่นี่ เป็นวันที่2นะครับ ตอนนี้เที่ยงแล้วครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับผมครับผม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ได้ข่าวว่า10 ล้อจะลงของซ่อมนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมนะครับ ว่าทีมงานเขาจะ ซ่อมแซมอะไรบ้างครับ จะปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงเพื่อความพร้อมนะครับไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ไปแล้ว